ให้สุดไปเลยกับนางฟ้างวด 5,000 บาทครับ นี่คืออีซูซุ ดีแม็กไฮเรเดอร์โอ้โห เพิ่งซื้อเข้านะครับ บอกไว้เลยว่าคันนี้ท็อปสุดของรุ่นและผ่อน 5,000 ZVGS Turbo ครับผมลูกค้านี่จุดขายผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนี่คือนางฟ้าลูกค้า ไมล์ 80,000 กิโล แล้วดูสภาพครับ ดูสภาพครับ ไม่หนีจากป้ายแดงเลยครับ บอกเลยครับ สายจอดครับ สายจอดครับ ไมล์ 80,000 กิโลนะครับ กับเกียร์แมนนวลนะ นี่คือนางฟ้าชัดๆจ้า แต่ว่าโตโน่แหละครับ เรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดแล้วผ่อน 5,000 บาท มาดูอีกรอบหนึ่งมาดูอีกรอบหนึ่งเฮ้ยโตโน่ 5,000 รถอะไรขายให้วะ โอ้เธอ สวยจังอ่ะ น่ารักอ่ะดูเพจเดิมน็อตไม่เคยขยับ ลูกค้าฟังเลย 399,000 บาท ฟังให้ชัดเลยนะว่า 399,000 บาท ผ่อน 5,000